โอ้ปลาเนื้ออ่อนนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ก็ปลารสแห้งนะครับตัวนั้นก็ปลาขาวใหญ่ปลาสลิดแม่ไข่ก็มีนะครับ พี่น้องนี่ปลารสน่าสนใจ อันนี้ปลาปลาเนื้ออ่อนบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ขายจังไดครับเนี่ย
ขีดละหกสิบห้าบาทครับ
ถ้าเป็นกิโลโลเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบครับ
โอ้ถ้าเป็นโลโลละหกร้อยห้าสิบบ่โอ
ครับผมหลายๆครั้บผม
ได้หลายเนาะมันเบาเนาะ
แมนครับ
เป็นปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องครับโอ้ยน่ากินน่ากิน
นี่ครับปลารสครับผมมันโดนไม่เที่ยครับ
ปลารสนี่เดี๋ยวปลารสนี่ขายจังได
ซ้ำกันครับผม
โอ้ราคาเท่ากันโลละหกร้อยห้าสิบเท่ากัน
ครับ ครับผม
อืมตัวนี้ปลาหยังครับเนี่ย
อันนี้ปลาเดินไฟหางแดงครับผมปลาหางแดง
โอ้ปลาปลาหยังเกาะ
ปลาหางแดงครับ
หางแดงในแม่น้ำซี่นี่บ่ตัวนี้ขายจังไดตัวนี้
แมนครับ ขีดละสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทตัวนี้เด้
อันนี้ปลาสลิดบางบ่อครับผม
ขายจังไดตัวนี้
ขีดละสี่สิบพอกัน
อ๋อโลละสี่ร้อยคือกัน
ครับผมอันนี้คือกันครับ
ตัวนี้กับปลาปลาคอกับสี่ร้อยคือกันบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ปลาคอปลาช่อนเนาะปลาช่อน
แมนครับ
ปลาดุก โอ้น่าสนใจขายทุกมื้อบ่ครับตลาดพนมไพรเนี่ย
ครับขายทุกมือครับผม
อ่านี่พ่อค้าเพิ่น
ครับผม
ตลาดตลาดสดบ่ครับเขาเอิ้น
ตลาดสดพนมไพรครับ
ตลาดสดอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผมยำแรง
ผู้ใดอยากกินปลาปลาแดดเดียวเขาเอิ้นแดดเดียวหรือหลายแดดเนี่ย
แดดเดียวครับผม
แดดเดียวบอกโอ้แห้งๆไปตะทอดแซ่บเนาะครับพี่น้อง โอ้โลละหกร้อยห้าสิบนะครับขีดละหกสิบห้า
เอ้ยปลาย่อนสดครับ
อืมตัวนี้ปลาสดเพิ่นก็มีนะครับ พี่น้อง
ปลาสดปลาสด
แต่ว่า อือปลาแห้งๆน่าสนใจนะครับ พี่น้องไผอยากก็มาตลาดสดอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเอาพ่อค้ารูปหล่ออยู่นี่ล่ะนี่อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ